เรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ป้องกันการระเบิดให้ความเห็นว่าโรงงานที่อยู่นอกนิคมอุตสาหกรรมและมีบ้านเรือนประชาชนรายล้อมนะคะก็ควรจะต้องมีการจัดเก็บสารเคมีให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปและควรจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันการระเบิดที่ได้รับมาตรฐานด้วยมีการตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆตามวงรอบที่กำหนดเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันกับตัวแทนของชุมชนค่ะที่ออกมาให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ
โรงงานในพื้นที่เนี่ยเขาประกอบกิจการอะไรประเภทไหนบ้างก็ควรจะต้องมีการให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุร้ายแรงได้มากน้อยแค่ไหนและควรที่จะต้องมีหน่วยงานกลางเข้ามาช่วยประสานข้อมูลซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อที่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะได้รู้ค่ะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยทางหนีทีไล่จะต้องทำอย่างไรนะคะเป็นการให้ความรู้เอาไว้ป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อนด้วยค่ะ
ตัวภาครัฐเองนี่แหละคือถ้าจัดแจงระบบ คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของตัวภาครัฐเองนี่แหละคือถ้าจัดแจงระบบให้ถูกต้องตั้งแต่การ บังคับใช้มาตรฐานในการควบคุมการทำงานใช่ไหมคะแล้วก็จะรวมถึงการตั้งศูนย์ประสานงานระหว่างชุมชนเองระหว่างข้อมูลโรงงานเองแล้วก็ระหว่างหน่วยดับเพลิงแล้วก็โรงพยาบาลเองนะคะจนรวมถึงการจัดตั้งโครงการการตรวจสภาพแวดล้อมสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอ ค่ะตรงนี้ก็จะช่วยได้ทั้งก่อนเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุด้วย
ส่วนเรื่องของการหาสาเหตุของระเบิดแล้วก็เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการคาดการเบื้องต้นว่าในสัปดาห์นี้ตำรวจพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญจะสามารถเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุของการระเบิดครับส่วนการเชิญเจ้าของโรงงานมาสอบปากคำนั้นยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าเจ้าของโรงงานเนี่ยยังอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ติดเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังเดินทางมาไม่ได้นะครับ
ค่ะมีคุณผู้ชมนะคะคุณทิศไก่ถาม